สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตการใช้โปรแกรม ArcMap สิบ หัวข้อการสำรวจข้อมูลนะคะ หรือ Exploration ค่ะ ไปที่โปรแกรม ArcMap สิบ ค่ะ สักครู่นะคะ คลิก Cancel ค่ะ การสอบถามข้อมูลเชิงคุณลักษณะนะคะ มีทั้งหมด สอง แบบนะคะ แบบที่หนึ่ง ไปเปิดโฟลเดอร์กาญจนบุรีค่ะ ใน อาร์ ที ArcGIS กาญจนบุรี เลือกคานบุรีค่ะ แล้วก็เปิดข้อมูลอำเภอที่เป็นโพลีกอนนะคะ จากนั้นนะคะให้คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลอำเภอค่ะ เลือก Property จากนั้นเลือก Definition Query ค่ะ เลือก Query Builder เราจะค้นหาข้อมูลที่ต้องการโดยใช้ภาษา เอส คิว แอล นะคะ เลือกฟิลด์ที่เราต้องการค้นหาค่ะ เราจะค้นหาชื่ออำเภอ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือก amname ค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ ต่อไป จากนั้นนะคะให้คลิกเครื่องหมายเท่ากับค่ะ แล้วไปคลิกที่ get unit value ค่ะ เพื่อแสดงชื่ออำเภอ คือหน้าที่เราต้องการหาอำเภอทองผาภูมิ แล้วก็ดับเบิลคลิกที่อำเภอทองผาภูมิค่ะ แล้วจากนั้นก็กดโอเค Apply ค่ะ แล้วก็โอเค ก็จะปรากฏอำเภอทองผาภูมิที่เราค้นหามาค่ะ ต่อไปค่ะ แบบที่สอง ไปเปิดโฟลเดอร์ใน Lab สิบเอ็ด ค่ะ เลือก World จากนั้นเลือก Country ลากลงมาใน Display Area คลิกขวาที่ Country นะคะ คลิกขวา Open Attribute ค่ะ เพิ่มขนาด จากนั้นนะคะไปที่ Table Option ค่ะ เลือก Select by Attribute เราต้องการค้นหาประเทศนะคะ โดยใช้ภาษา เอส คิว แอล ค่ะ เราต้องเลือก ดับเบิลคลิกที่ Country Name ค่ะ จากนั้นเลือกเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็คลิกที่ Get Unit Value ค่ะ เพื่อให้ปรากฏชื่อประเทศที่เราต้องการค้นหานะคะ ในที่เราจะค้นหาประเทศ อัลจีเรียนะคะ ก็ให้คลิกที่อัลจีเรียแล้วก็ดับเบิลคลิกออกมาค่ะ จากนั้นกด Apply แล้วก็คลิกที่ Show Select Record นะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลที่เราค้นหามานะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ การค้นข้อมูลโดยนิพจน์ทางตรรกศาสตร์นะคะ เราก็ยังใช้ข้อมูล country เหมือนเดิม เราก็ใช้ขั้นตอนเดิมนะคะ ไปที่ Table Content ค่ะ คลิกขวา Open Attribute แล้วก็ Table Table Option เลือก Select by Attribute ค่ะ เราต้องการค้นหาประเทศที่มีประชากรมากกว่า สิบ ล้านคน ก็ต้องใช้ Pop Country ค่ะ ดับเบิลคลิกมาค่ะ จากนั้นให้คลิกเครื่องหมายมากกว่าค่ะ แล้วก็ใส่จำนวน สิบ ล้านไป ค่ะ เราก็จะใส่ สิบ ล้านนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นคลิก Apply ค่ะ แล้วก็คลิกที่ Show Select ก็จะปรากฏ จะโชว์ข้อมูลที่เราค้นหาไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ต่อไปค่ะ การค้นข้อมูลโดยใช้ตัวเชื่อมบูลีนนะคะ ก็จะใช้เหมือนเดิมค่ะ คลิกขวา Open Attribute ค่ะ จากนั้นก็ไปที่ Table Option ค่ะ แล้วก็เลือก Select by Attribute ต้องการหาประเทศที่ไม่ใช้เงินบาท และมี สักครู่นะคะ และมีพื้นที่มากกว่า สิบ ล้านตารางกิโลเมตรนะคะ ให้ใช้โค้ด Cur Type นะคะ นี่ค่ะ ดับเบิลคลิกมา ค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เลือกคลิกที่มากน้อยกว่ามากกว่าค่ะ แล้วก็ตามด้วยพิมพ์คำว่าบาท แล้วก็ฟันหนูค่ะ จากนั้นใช้ตัวเชื่อมนะคะ ก็คือ and ค่ะ ตามด้วยโค้ด เอส คิว เค เอ็ม country นะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับค่ะ มากกว่าหรือเท่ากับ สิบ ล้านนะคะ จากนั้นคลิก apply ค่ะ Error ค่ะ สักครู่นะคะ ค่ะ เกิดการ error นิดหน่อยนะคะ เราใส่ข้อมูลผิดพลาดค่ะ ไปแก้ที่บาทนะคะ ไอตัวฟันหนูนี่ก็คือใส่ขีดเดียวค่ะ แล้วก็บาทนะคะ เขียน B A อ้าวหาย ไปไหนล่ะ นี่หรอ ใช่ บาทนะคะ เขียน B A H T ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยฟันหนูที่มันเป็นขีดเดียวค่ะ แล้วก็เลือกเหมือนเดิม ลองกด apply ดูนะคะ ชัวร์ค่ะ นี่ ได้แล้วค่ะ แล้วก็คลิกที่ show select record ค่ะ ก็จะโชว์ข้อมูลที่เราหามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ เรื่องการสอบถามข้อมูลเชิงพื้นที่นะคะ ปิดไป อันนี้ก็ remove ออก เปิดโฟลเดอร์กาญจนบุรีออกมาค่ะ แล้วก็ไปที่กาญบุรี เลือกชั้นข้อมูลอำเภอออกมาค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็เลือกทาน ทานอยู่ไหน ทาน ออกมาค่ะ แล้วก็ village เลือกออกมา ค่ะ ต่อไปไปที่แถบ Toolbar นะคะ ค่ะ แล้วก็เลือก Selection by Location ค่ะ จากนั้นติ๊กเครื่องหมายถูกที่ยังค่ะ ช่อง Select Method นะคะ เราจะต้องถูกแล้วค่ะ ช่อง Target นะคะ ให้ติ๊ก Village ค่ะ แล้วก็ช่อง Source Layer นะคะ ให้ใส่ทานก็ใส่ไว้แล้ว ต่อไปช่อง Spatial Select นะคะ ช่อง Spatial Select Method เลือกอันที่ อันที่สี่นะคะ คือ Target Layer Feature and within a distance of the source layer feature ค่ะ จากนั้น ติ๊กเครื่องหมายถูกหน้า Apply a Search Distance ค่ะ แล้วก็ตรงตรงนี้นะคะ เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อย ค่ะ ข้างหลังก็เป็นหน่วยเมตรปกติ จากนั้นกด Apply ค่ะ แล้วก็กด Close เป็นอันเสร็จค่ะ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาดังคลิปนะคะ ก็กลุ่มของดิฉันขอจบการสาธิตโปรแกรม ArcMap สิบ หัวข้อการสำรวจข้อมูลหรือ Exploration ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ